Hello class, welcome to my English class with teacher พรัตกองร้อยอยู่ ยินดีต้อนรับเด็กๆนะคะ กลับสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษกับ Kru Rath นะคะ โอเค วันนี้นะคะ Kru Rath ก็จะมาสอนอะไรเด็กๆคะ เป็น Say hello for unit two นะคะ วันนี้เราจะเรียน Say hello กัน แต่ว่าวันนี้เป็น part eight เป็นตอนที่ แปด แล้ว รีวิว เพราะว่าเราจบแล้วนะคะ ใน part นี้ก็จะเป็นตอนจบของ Unit two โอเค let's see what is in my lesson today. The first thing เรื่องแรกเลยเราจะมารีวิวกันเรื่อง shapes numbers เราเรียนเรื่อง shape กับ number นะคะคำศัพท์คืออะไรบ้าง แล้วก็ประโยคที่ใช้กับเรื่องนี้คืออะไรบ้างนะคะ โอเค Look at the picture. ดูรูปภาพก่อนแล้วเราให้บอกตัวเองให้ได้ก่อนว่า how do they call in English พวกนี้ในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรบ้างนะคะ โอเค There are six shapes นะ เราเรียนไป หก รูปร่างรูปทรงด้วยกันนะคะ รูปทรงแรกเลย คืออะไรคะ รูปวงกลมเราเรียกว่าอะไร Circle or round circle or round เรียกว่า circle หรือว่า round นะคะ รูปที่สองนี่ blue blue square เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ไม่สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัส สับสนสับสนนิดนึงอ่ะสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบด้านเท่าสี่ด้านนะคะ เป็น blue แล้วก็เป็น triangle triangle นะคะ เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็เป็น oval oval รูปทรงวงรีนะคะ purple oval star star or star shapes นะคะ yellow star and the last one green rectangle อันนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อันนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ <laughs> สี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้า คุณครูสับสนเป็นประจำเลยสองอันนี้ โอเคนะคะ โอเค คราวนี้เราจะมาดู number บ้างนะคะ number เนี่ยก็จะเอาบางตัวเลขมาให้เด็กๆดู แล้วเราก็จะมาทบทวนประโยคที่เราจะถามว่าตัวเลขพวกนี้ที่อยู่ในรูปทรงพวกนี้เราเรียกว่าอะไรนะคะ What's the shapes of number sixty? What's the shapes of number sixty? sixtyคือ sixtyคือ number sixtyคือเลขนี้นะคะ เราก็จะบอกว่าไง Is a circle is a circle มันเป็นรูปทรงวงกลมนั่นเองนะคะทีนี้เด็กๆก็ไปฝึกใช้ประโยคพวกนี้นะคะ What's the shape of number fifty-five twenty thirty-nine seventy-eight and one hundred นะคะ Kru Rath ไปเร็วไหม เพราะว่าเป็นการทบทวนใช่ไหมนะคะ เราก็เรียนคำศัพท์มาแล้ว เรียนประโยคมาแล้วนะคะ ก็เอามาฝึกพูดนะคะ โอเค let's see the next เดี๋ยวเรามาดูต่อเลย ต่อมาเรื่องที่เราเรียนต่อมาคือเรื่องอะไรคะจำได้ไหมเอ่ย review size อ่า size คือขนาดนี่เห็นไหมอ้วนผอมมาแล้ว fat thin fat thin Thin, thick, thin, thick นะคะ อันนี้หนาบาง เมื่อกี้อ้วนผอมนะคะ Big, small, big, small เราเรียก big ว่าอะไรได้อีกอย่างหนึ่งนะ large ใช่ไหมคะ L A R G E large and tall, short, tall, short นะคะ เวลาที่เราจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้บาง เล่มนี้หนา เราจะพูดว่าไง The yellow book is thin. The blue book is thick ใช่ไหมคะ เราใช้ verb to be is หรือ are เข้ามาช่วยอ่ะอีกหนึ่งประโยคขออีกหนึ่งประโยค ช้างตัวใหญ่ The oh no, sorry, not the the elephant. The elephant is big. The mouse is small นะคะ เราจะบอกว่าช้างตัวใหญ่ หนูตัวเล็กนะคะ โอเค Look at the sentence มีประโยคค่ะ ที่เราถามว่ารูปทรงของตึก รูปร่าง มันไม่ใช่รูปทรง รูปร่างขนาด อ่า ขนาดของตึกเนี่ยนะคะ size นะ จะมี yellow building and blue building อันนี้สี blue นะ อาจจะดู blue น้อยไปนิดนึงแต่ก็ blue นะคะ โอเคนะเขาถามว่า what size is the yellow building? What size It is large. It is large นะคะ ใหญ่ใหญ่แล้วก็ what size is the blue building? It is small. It is small เห็นไหมคะ ก็คือเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่าง size large กับ small นะคะ นี่คือประโยคที่เราใช้กับถามขนาด what size is the แล้วก็ตามด้วยคำนามที่เราต้องการจะถาม โอเค Let's see the next เรื่องต่อมา อันนี้เป็นชื่อของอะไรคะ yellow, blue, gray, purple, red, brown, pink, orange, white, green, black เป็นชื่อของ color ใช่ไหมคะ เป็นชื่อของสี ทีนี้มีอีกหนึ่งสีที่ Kru Rath เพิ่มเข้ามาคือ G R A Y gray นะคะ ให้เด็กๆได้ความรู้เพิ่มอีกหนึ่งสีนะคะ gray โอเค เรามาดูรูปภาพ สีนี้คืออะไร yellow, blue, pink, orange, red, brown, green, black อ่ะอีกสามสียังไม่บอก <laughs> อีกสามสียังไม่มีรูปขึ้นมา เดี๋ยวเอาไว้ดูตอนท้าย เพราะว่าจะเอาไว้เป็นตัวอย่างประโยคนะคะ โอเค ประโยคเราถามว่าอะไรนะ อันนี้สีอะไร What color is แล้วก็ตามด้วยคำนาม What color is the car? What color is the car แบบนี้นะคะ What color is the bird? Is it yellow เดี๋ยวนะ Is it blue? Is it orange? Is it pink? ตอบได้หมดเลย แต่ถ้าเราใช้ they อ่ะ มาแล้วเสื้อสีเทา What color is the t-shirt? Is it gray? What color is the Present อันนี้เรียกว่า present นะ หรือว่าเป็น box ก็ได้นะคะ เป็น a box of present เป็นของขวัญหนึ่งกล่อง What color is the shirt นะ เสื้อเสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ It is white นะคะ ถ้าเราถาม they ต้องใช้อะไร What color are the shoes นะคะ What color are the flower? What color are the balloon? What color are the cats? ตอบได้หมดเลยใช้ they are นะคะ ในการตอบสีนะคะ โอเค อ่ะ เรื่องต่อมา the next one เมื่อกี้ทบทวนไปแล้ว ทบทวนจบไปแล้ว คราวนี้เราจะมา test yourself นะคะ test yourself ก็คือเป็นการทดสอบตัวเองว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจในบทเรียนตามบทเรียนที่ครูสอนได้ไหมนะคะ โอเค คราวนี้ต้องใช้ workbook workbook นะคะ แบบฝึกหัดนะ หน้าที่ page twenty-three หน้าที่ ยี่สิบสาม ค่ะ เด็กๆ เปิดที่หน้า ยี่สิบสาม ตาม Kru Rath ไปเลยนะคะ เจอหรือยังคะ หน้า ยี่สิบสาม จะเป็นหน้านี้นะ ข้อ A read and circle the words which have the same vowel sound as the underlined letters on the left นะคะ ให้เด็กๆ read อ่านก่อนแล้วก็ circle วงกลม the words คำที่มี uh, have the same vowel sound คือเสียงสระเหมือนกับคำที่เขาขีดเส้นใต้ไว้ ทีนี้ Kru Rath ก็เลยเอาคำศัพท์ที่เราจะเจอบ่อยในแบบฝึกหัดแบบนี้นะคะคำที่หนึ่งคำว่า same same แปลว่าเหมือนนะคะ เราก็จะเจอคำนี้นะ อันที่สอง vowel sound vowel sound ก็คือเสียงสระนะคะ โอเค แล้วก็อีกคำหนึ่งที่เราจะเจอคือ underline letter คำที่ขีดเส้นใต้เอาไว้นะคะ ก็เด็กๆก็มาดูก่อน เรื่องนี้เนี่ยจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งถ้าหากว่าเราเรียนเสียงสระเสียงพยัญชนะมาไม่ครบ เราก็เลยจะมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเค ดูตัวอย่างเลย ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า blue brown you glue black คืออะไรเอ่ยคำที่ขีดเส้นใต้คือ blue แล้วก็เป็นเสียงสระอะไรคะ เสียง u ใช่ไหมคะคำว่า you กับ glue เนี่ยออกเสียงสระ u ก็เลยมา circle ที่ you and glue โอเค อ่ะ ข้อสองเลย มาดูคำว่า go นะคะ go อ่ะเดี๋ยวเรามา circle ไป go go เสียงสระอะไรคะ สระ o สระ o ฉะนั้นเนี่ยคำที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะอ่านคำศัพท์ครั้งละอ่าสองครั้งสองครั้งนะคะหนึ่งคำจะอ่านสองครั้งให้เด็กๆ circle นะคำที่หนึ่งนะคะ ball ball clock clock o o coal coal you get the answer ได้คำตอบหรือยัง อะไรที่ออกเสียงสระโอ อันนี้เป็นการเทียบเสียงนะคะ ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยคำที่คำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่าอะไร o กับ coal ออกเสียงสระโอเหมือนกันเลยนะคะ โอเค ข้อที่สาม คำที่ underline คือคำว่า eight นะคะ eight eight ก็คือ แปด นั่นเอง red red plane plane three three card card ตัวที่ออกเสียงเหมือนกันคือ red and plane โอเค and number four อันนี้จะเห็นว่ามีตัว O ทุกตัวเลยเห็นไหมคะ box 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 เป็นเสียงสระออกนะคะ สระอนะคะสระอเป็นเสียงสั้น แต่ถ้าสระอจะเป็นเสียงยาวนะคะ โอเคคำนี้ box box เป็นเสียงสระอนะคะ long long toys toys clock clock hot hot โอเค you get the answer เด็กๆได้คำตอบแล้วใช่ไหม คือคำว่าอะไร clock and hot นะคะ คือคำว่า clock แล้วก็คำว่า hot นั่นเอง โอเค number five ข้อที่ ห้า เลย N I N E nine nine I ตัวนี้เป็น long I เป็นเสียง เป็น I เสียงยาว เป็น I เสียงยาว ฉะนั้นออกเสียงเป็น I นะคะ kite kite fifty fifty five five pink pink โอเค finish เสร็จแล้วแน่เลย ทำตาม Kru Rath ไปได้เลยใช่ไหม I ออกเสียงนะคะ nine kite and five โอเค the last one ข้อสุดท้ายค่ะ picture picture I เหมือนกันแต่ I ตัวนี้ออกเสียงเป็นสระอีนะคะ five five scissors scissors kite kite six six Okay, now you get the answer for the last one. ได้คำตอบแล้วสำหรับข้อสุดท้ายคือคำว่า sister and six โอเค finish เดี๋ยวอันนี้ไม่ circle เท่าไหร่อ่ะ <laughs> ก็คือในในส่วนของ phonics อันนี้เนี่ยมันจะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถอ่านคำศัพท์ได้ แล้วก็สะกดคำได้นะคะ ก็คือให้เราสังเกตว่าตัวนี้เราเทียบเสียงนะคะ ระหว่างสระพยัญชนะภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเนี่ยคืออะไรนะคะ เราจะมี phonics ในทุกบทที่เรียนแล้ว Kru Rath ก็จะสอดแทรกให้กับเด็กๆด้วยนะคะ โอเค let's see the next page เราดูหน้าต่อไปเลยจ้า หน้าต่อไปนะคะ หน้าที่เท่าไหร่เอ่ย เมื่อกี้ ยี่สิบสาม หน้าต่อไปก็ต้องเป็น ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ อ่าคุณลืม underline ไว้หนึ่งคำ อ่ะโอเคนะคะ บอกว่า workbook page twenty-four นะคะ หน้าที่ ยี่สิบสี่ เลยค่ะ อันนี้จะมี choice นะคะ ให้เด็กๆเลือกทั้งหมด สิบ ข้อ choose the best answer เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเลย แต่ทีนี้เนี่ย ในนี้เนี่ย ข้อ A B C D ที่เราเห็นในข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ นะคะ ให้เราเอา A B C แล้วก็ D มาเติมในช่องว่างนะคะ หลังข้อส่วนข้อ ห้า ถึงข้อ สิบ เนี่ย ให้เรา circle นะคะ ให้เราวงกลมเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลย โอเค choose the best answer. I have a circle, a rectangle, a triangle and a square on my book. I have a circle. Circle คือ คือข้อไหนคะ circle เมื่อกี้เราทบทวนแล้ว circle คือ letter A หนูก็เอา A มาเติมนะคะ A rectangle คือข้อ D dog หนูก็เอาข้อ D dog มาเติม และข้อ สาม a triangle ข้อ B boy and the last one a square. Square square คือรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะอ่าทั้งหมดเนี่ยเป็นทบทวนเรื่อง shapes นะคะ เรื่องรูปทรงรูปร่างใช่ไหมที่ครูเราทบทวนให้เมื่อตะกี้นี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยข้อที่ ห้า my mirror is นะคะ ข้อนี้ก็ยังเป็นเรื่องของรูปร่างรูปทรงอยู่นะ ข้อที่ ห้า ข้อที่ หกเนี่ย ถ้าหากว่าเราได้คำศัพท์ทั้ง หกคำแล้วเนี่ย จะไม่ยากเลยกับการที่เราดูว่าอ่ากระจก สมมุติเราไม่รู้ mirror แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่เราดูรูปร่างรูปทรงแล้ว เรารู้ว่าเนี่ยรูปทรงวงรีเราเรียกว่า oval ฉะนั้นเราก็ circle ที่ข้อ A เลยนะคะ โอเค และ number six the sandwich is sandwich sandwich รูปทรงอะไรคะ sandwich เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเรียกว่าอะไรคะ triangle หรือ triangular นะคะ เรียกได้สองแบบใช่ไหมอ่า triangle หรือ triangular ฉะนั้นเราเลือกข้อ C นะคะอ่ะข้อ เจ็ด กับข้อ แปด ข้อ เจ็ด กับข้อ แปด เป็นการทบทวนเรื่องของ number นะคะ เรื่องของจำนวน อันนี้เอาความรู้คณิตศาสตร์เข้ามาช่วยแล้ว เพราะว่าเขาให้เราเติมคำที่หายไป หนูก็ดูซิว่า twenty forty fifty นะคะ อันนี้เป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วยที่ที่หมดเลย ฉะนั้นเนี่ยข้อที่เวลาที่เราทำข้อสอบ ข้อที่เราสามารถตัดทิ้งไปได้ก่อนเลยคือข้ออะไร ข้อ B กับข้อ C ไม่ตอบนะ เพราะว่ามันไม่ได้ลงท้ายด้วยที่ที่ ฉะนั้นมี สอง ข้อที่ลงท้ายด้วยที่ที่ใช่ไหม คือข้อ A กับข้อ D dog เราก็มาดูว่า twenty forty fifty ความต่างของมันคือจำนวนเท่าไหร่ ยี่สิบ ใช่ไหม สี่สิบ ห้าสิบ ตัวที่หายไปก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะ สามสิบคำว่า สามสิบ คืออะไร thirty หรือ sixty thirty or sixty คำตอบที่ถูกต้องคืออะไร thirty นะคะ โอเค และข้อ แปด ค่ะ ninety seventy fifty ลงท้ายด้วยที่ที่เหมือนกัน ฉะนั้นเดี๋ยวตัดข้อที่ไม่ใช่ออกไปก่อน ข้อที่ไม่ใช่คือข้อ A กับข้อ B ใช่ไหม เพราะว่ามันลงท้ายด้วย five ไม่ได้พูดถึง ห้า เลยข้างบน เห็นเนี่ย ก็ดูว่าจำนวนมันเขาเรียงยังไงนะคะ ninety เก้าสิบ seventy เจ็ดสิบ fifty ห้าสิบ เรียงแบบจำนวนจากมากมาหาน้อยใช่ไหม แล้วก็จำนวนต่างกันเท่าไหร่คะ ยี่สิบ ใช่ไหมคะลูก ฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคืออะไร thirty นะคะ thirty ก็คือ สามสิบ นะ ข้อนี้ตอบ สามสิบสอง ข้อเลยนะคะ โอเค และข้อ เก้า กับข้อ สิบ ข้อ เก้า กับข้อ สิบ เมื่อกี้ครูรันไม่ได้เอามาทบทวนให้ เพราะว่ามันเป็นสำนวนเกี่ยวกับเรื่องสี ซึ่งเราเรียนไป ห้าคำนะคะ ห้า ข้อด้วยกัน เห็นเนี่ยก็จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างสีกับคำนามนะคะ as green as as green as แปลว่าเขียวเหมือน เหมือนอะไรคะ as as เราเปรียบเทียบ as green as grass grass ข้อไหนคือ grass มี grass สองข้อ G L A S S glass ตัวนี้แปลว่าแก้วนะ แก้วหรือแก้วน้ำนะคะ ส่วนข้อ B grass ตัวนี้แปลว่าหญ้านะคะ และคำตอบก็ต้องเป็นข้อ B boy โอเค และข้อสุดท้าย as white as as white as ขาวเหมือน เหมือนอะไรคะ เปรียบเทียบขาวเหมือนอะไรนะ snow ใช่ไหมคะ as white as snow นะคะ โอเค โอเค ตอนนี้นะคะเด็กๆก็เรียนจบแล้วนะคะใน Unit ทู นะคะ ใน Unit ทู เนี่ยครูรัฐจะมีคลิปการสอนทั้งหมด แปด คลิปด้วยการรวมคลิปนี้ด้วยนะคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ยไปทบทวนนะคะใน Unit ทู นะคะ เพราะว่าครูรัฐจะมีการทดสอบนิดหนึ่ง แต่ว่าจะใช้วิธีการทดสอบคำศัพท์นะคะ ทั้ง Unit หนึ่ง และ Unit ทู นะนะคะ Unit หนึ่ง จะมีด้วยกัน หก คลิป ส่วน Unit ทู จะมี แปด คลิป ให้ไปทบทวนในช่วงเวลาที่เราเรียนออนไลน์นะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะคะ โอเค no homework today วันนี้ไม่มีการบ้าน เพราะว่าการบ้านของเด็กๆ คือต้องไปทบทวนบทเรียน แล้วก็ไปดูในใบงานดูในแบบฝึกหัดที่เรายังทำไม่เสร็จนะคะทำตามไปให้ครบนะคะ โอเค that's all for my class today. Bye bye, see you later แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ